สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะ เติ้ลดั้มทรัคครับ วันนี้ก็ปากบ่อครับ ประมาณ 200 เที่ยวปากบ่อ นี่รถไถครับ ตัวแรงครับ ดุดันไม่เกรงใจเมียฝรั่ง <laughs> ตอนนี้ก็เพิ่งมาลงงานนะ ตอนบ่ายแล้ว มาลงงานตอนบ่ายครับ การขุดสระครับ จัดไปเนียนๆ ครับ นี่ ทีมงานวัยรุ่นวุ่นวายนะ